วันนี้ผมจะนำเสนอเรื่อง FPS ฉบับกระทัดรัดรวดเร็วเข้าใจง่ายๆนะครับ FPS หรือ Frames per Second คืออัตราการตัดต่อภาพใน หนึ่ง วินาที โดยหาก FPS เยอะจะทำให้ภาพแลดูลื่นไหล แต่ถ้าหาก FPS น้อยจะทำให้ภาพดูกระตุกนั่นเอง ตัวอย่างตามนี้นะครับ FPS เยอะ FPS น้อย FPS โดยปกติจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบ FPS ขึ้นไปนะฮะ แต่ถ้าหาก FPS มี หกสิบ หรือมากกว่านั้น สายตาคนเราจะเริ่มแยกแยะไม่ออกแล้วครับ ก็ขอขอบคุณที่รับชมนะครับ คลิปหน้าจะเป็นความรู้อะไรรอติดตามชมกันได้เลยครับ
You know I got that sweet hot fire, breaking all the rules. I got that spark for your lighter. You know it's coming soon, so baby, make it worth my while. Keep it lit all night. I got you hitting it right, hitting it right.